อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจ แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วๆไป ความจริงคือเธอยังลังเลยังไม่เทให้กันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการ เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน ยังไงก็ยังจะจริงจังจะขอทำทุกทางสุดหัวใจ ทำดีให้เท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน และฉันต้องทำให้ได้ก็คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไปมีใครอย่างนี้ก็รอกันหน่อย ยังไงก็ยังจะยืนยันอยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้ เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน และฉันต้องทำให้ได้ ก็คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย และฉันต้องทำให้ได้ก็คงมีสักวันแค่อย่าเผลอไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย ให้เธอช่วยรอกันหน่อย ให้เธอช่วยรอฉันได้หรือเปล่า
มึงดูยางว่ะ
ดับ
ล้อเบี้ยว
โอ้กูอยาก ตัดเลยเร็วๆตัดเลย วิดีโอวิดีโอ
นี่คือในบอลนะครับ
แล้วลงหมดแล้วนะ
ยิงปั๊บกำลังปลูกครับยิงปั๊บ
ป้า
โอ้โหในเซ่กำลังขุดอย่างขมักเขม้นครับ
มันย้ายจากหน้า เค เอ็ม ซี ไปอยู่
เนี่ยคนนี้ปลูกเยอะมั้งคนนี้
แล้วเลี้ยงอะไร
เลี้ยงอะไร
ปลาบึก
นั่นแหละจัดเลย
เอ็นหายแน่นอน
ฮะ
ไม่ป่ะ มันมีปลาบึก
ปลาบึก
ซูมนะซูม
ซูมไม่ได้ครั้งนี้
โอ้โดนกูเลยอีก
มันไม่ใช่หลุมโลโก้
ไม่มึงไม่เพื่อนใช่ไหมเอาเอาชัวหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลใครเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ต่อดิ ไอ้แป๊บถ้าพี่มึงไปขุดขนมคอนกรีตแล้วเฮ้ยพูดมากทำงานไป
ใครทำหน้าที่ตัดต่อเนี่ย
ไม่ขยับอ่ะ
เอาต้องเอามารวมกันเหรอ
ยังไม่ลงอ่ะ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือคือ
คือยุคือยุ
นั่นไง
ยุงแม่งเลือดเพียบเลย แสดงว่าดูดูไปหลายคนแล้ว ถ่ายวิดีโอนี่หันเลยหันเลย ทำอะไรถ่ายวิดีโออยู่
ไม่ได้ปูหรอก
เฮ้ยถ่ายเด้อ
ถ่าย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 ต้นนี้เพื่อโลก
รักนะคะ
หายด้วยหายด้วยหายด้วย
ไม่ได้ถ่ายได้หรอก
โอ้ย
ต้นนี้ไม่มีใครเอาดินใส่หรอ
ใบสองใบ
หมดแล้วนะ
อันนี้เป็นการเสแสร้งครับอันนี้เป็นการเสแสร้ง ต้องพูดว่าอันนี้เป็นการเสแสร้งนะครับ หมดยังไงโอ้คนหล่อเขาทำดีพี่ตบยุงให้หน่อยดิโจ้ โจ้
ไปนอน
ตบยุงนี่นี่นี่อยู่นี่นี่
ไหนตรงไป
นี่มือกุย
พอแล้ว
อ๋อตบยุง
อันนี้ไม่ต้องหรอก
โอ้บินไปเลย
เฮ้ยตบมือดิ ก็ตบมือ
กูว่าตบยุงตบยุงไอ้ตัวนี้หัวล้อทำเป็นหัวล้อทำเป็นหัวล้อ
ไอ้ตัวนี้
อันนี้คือคู่เกย์ครับ ไม่ทันแล้วเบาะไม่ทันแล้วเผา
ไผ่ไผ่
เหยียบมิด
ไอ้
มันตกนี่แหละ
เต็มตีนอ่ะ
เสียชีวิต
โอ้ เผา
ตายแล้ว
เพิ่งปลูกเองต้องกูนะมึง
โดนเหยียบย่ำ
ทำไม
นี่เหยียบต้นไม้เลย
คือเป็นไง
ยังไม่ตายหรอกเหยียบแค่นี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาท่าเมื่อกี้ใหม่
ไอ้ตกหนึ่งสอง
เล่นเฮียเลยครับถามครับเล่นเฮียเลยครับ
เล่นกับเพื่อน
เล่นกับเพื่อนพ่อมึงเหรอ
อันนี้มึงเอาไปให้กูดูนะ
มึงจับอะไรมาบ้าง
มึงเอาไปให้กูดูนะ
ไม่ใช่ไงกูจงใจพูดไง
ดูเจ๊กเลย แตกเลยได้ได้ปลูกได้ปลูกได้
มาสามโหกูถ่ายวีดีโอไม่เอาถ่ายรูปเร็ว
ไม่ได้ถามเอาบอกว่ามาทำไมไม่พาพี่มาด้วย
จะหากู
ตีเกือบตายแล้วต้นเนี่ย
จานจานยุ่งยุ่ง
ยุงโค
อย่าปลูกเลยก่อน
อย่าตี
อย่าปลูกเลย
ไอ้สัตว์
ปล่อยเลยมันไม่ใช่ต้นแล้ว
เฮ้ยมึง
เป็นมาจากพืช
ใช่ป่ะ
เออ
ไหนตีมึงเอาลงตรงไหนนี่
หันมองกล้องอย่างเดียวเลยเนาะ
สีไม่มองเลย
เอเลี่ยนขอทำดีช่วยพิทักษ์โลกหลังจากที่มาก่อกวนมานาน
คือคือปรเม็ด
ตอนไหนนิดนึง
ตอนไหนนิดนึงแอปแอปหน่อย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 
มาทำไมเขาจะไปห้วยแล้ว
ยิ้มให้กล้องหน่อยดิ โอ้โหไม่เอาโดนหัวกูเลยวะ
เฮ้ยเออต่อได้แต่เพลงเลย
ต้องเอาใจบอลด้วย
โครงการคนหล่อขอทำดีและเอเลี่ยนช่วยเหลือโลกครับ หลังจากที่เอเลี่ยนมารบกวนมนุษยชาติอยู่นาน
โอ้ยบ้า
มึงเคยเห็นกูรบกวนไหม
เขามาละลานเราอยู่เสมอ
ไม่เคยตัดเลยเอายาลงมาไม่ตัดยุ่งมาก
บ้านอยู่โว้ย
ไม่ได้ไป ก็รู้สึกสนุกค่ะได้ไปปลูกต้นไม้ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆในห้องแล้วก็ได้ไปกินข้าวที่ห้วยเสลกด้วยไปกินข้าวเสร็จเงินจ่ายค่าข้าวไม่พอ
ไมมิ้นอร่อยมากสบายดีประเทศไทย
ก็รู้สึกดีค่ะ ค่ะปลูกต้นไม้ไม่ได้ปลูกสักต้นเลยนะคะไปเป็นตัวเก่งอะค่ะ รู้สึก รักเพื่อนค่ะ ห้าทับเจ็ด
หนาว ส่วนการปวดฉี่ไม่ปวดหรอกครับปวดฉี่ไปตั้งแต่แรกแล้วในน้ำนั่นแหละ
ฉี่ไหนไหนอะ
ในน้ำสิ
เล่หรอ
รู้สึกสนุกมากครับเล่นจะได้เล่นน้ำกับเพื่อนขอบคุณครับ กินข้าวแล้วครับ
เมื่อวันเสาร์นะ รู้สึกไงบ้าง
อร่อยครับรู้สึกสนุกครับ
ใครขับรถ เอารถใครไป
เอารถผมครับ
ยางแบนไหม
ฮะ
ยางแบนไหม
ไม่แบนครับ
ก็รู้สึกดีมากอบอุ่นมากเพื่อนไปทุกคนน่ารักดีสนุกมาก
ปลูกต้นไม้สนุกมากครับ สวยงามสวยงามว่ายน้ำสนุกมากเลยว่ายน้ำสนุกมากเลย
ก็รู้สึกเสียดายที่ไม่เล่นน้ำ เก่งมากเฮ้ยเฮ้ยรักโลกอะไร
ไม่รู้ผมเมา